สวัสดีค่ะ โรงเรียนบ้านหนองผักบุ้ง ขอนำเสนอผลงานโรงเรียนคุณธรรม สพฐ โรงเรียนบ้านหนองผักบุ้ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต สอง ผู้อำนวยการโรงเรียน นางมริวรรณบุญนฤที มีบุคลากรครูจำนวน สิบห้า คน นักเรียนจำนวน สองร้อยยี่สิบห้า คน ได้ดำเนินการขับเคลื่อนโรงเรียนคุณธรรม สพฐ โดยโรงเรียนดำเนินการร่วมกันค้นหาปัญหา สาเหตุ เช่น มาโรงเรียนสาย ไม่ทำเขตรับผิดชอบ ไม่รู้จักประหยัดอดออม เป็นต้น ร่วมกันหาวิธีการแก้ไขปัญหาจนเกิดคุณธรรมอัตลักษณ์โรงเรียน วินัยดี มีจิตอาสา พาอ่อนน้อม พร้อมรับผิดชอบ อยู่อย่างพอเพียง โดยมีกระบวนการตามนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ห้า บี โมเดล สร้างคนดีให้สังคม มีการดำเนินการอย่างเป็นระบบ มีส่วนร่วม และมีประสิทธิภาพเกิดผลต่อนักเรียน ครู ผู้ปกครอง ชุมชน บี หนึ่ง Best Discipline วินัยดี บี สอง Best Heart จิตใจดี บี สาม Best Manner มารยาทดี บี สี่ Best Responsibility ความรับผิดชอบดี บี ห้า Best Sufficiency ความพอเพียง คุณธรรมที่หนึ่ง ความพอเพียง โครงงานหนูน้อยนักออม นักเรียนมีเงินฝากทุกคน คุณธรรมที่สอง ความรับผิดชอบ โรงเรียนสวยด้วยมือเรา แบ่งเขตรับผิดชอบ ทำความสะอาดบริเวณที่ได้รับมอบหมาย โรงเรียนไม่มีขยะ สะอาด อุปกรณ์วางเป็นระเบียบเรียบร้อย คุณธรรมที่สาม วินัย โครงงานระเบียบวินัยด้วยใจรัก การเข้าแถวตอนเช้า การเดินแถวเปลี่ยนชั่วโมงเรียน การถอดรองเท้าอย่างเป็นระเบียบ การเดินแถวกลับบ้าน คุณธรรมที่สี่ จิตอาสา โครงงานโรงเรียนดี ถ้ามีจิตอาสา บ้านสวยด้วยจิตอาสา อาสาด้วยใจ งดงาม ชุมชนดี เพราะมีจิตอาสา คุณธรรมที่ห้า ความสุภาพ โครงงานไหว้สวย รวยยิ้ม ไหว้สวย ยิ้มแย้ม พูดแบบมีหางเสียง พูดรู้กาลเทศะ ผลที่ได้จากการดำเนินโครงงานคุณธรรม นักเรียนมีการพัฒนาตนเองตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน มีการลงมือปฏิบัติโครงงานจริง เป็นผู้นำผู้ตามที่ดี มีจิตอาสา มีพฤติกรรมที่พึงประสงค์ เป็นไปตามคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนที่กำหนดไว้